รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 69 ปีเท่านั้น หากมีอายุน้อยกว่าหรือว่ามากกว่า ก็ควรได้รับคำแนะนำนะ มองซ้ายมองขวาด้วยล่ะ นี่ฉันเตือนแล้วนะ สวัสดีทุกตัวกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบาปเกมเดิมกันอีกเช่นเคยนะ เหมือนเดิม แล้วก็วอลลุ่นตัวเดิม
รักอุนเตอร์จังนะครับ
ฉันนี่ก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตัวละครหน้าล็อบบี้เลยนะ เอาแบบจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มเหมือนเดิม เหมือนเดิมแหละ เหมือนเดิม มันก็คงไม่มีอะไรหรอก และตอนนี้เราก็เข้ามาได้ถูกเวลามากเลยนะ ไอ้ stamina ข้างบนเรานี่ก็เลข 69 เข้ามาถูกเวลา เอาละเพื่อไม่เป็นการรอช้า ปะ ก็ต้องบอกณจุดๆนี้นะ ว่าขอแสดงความยินดีกับน้องฟูด้วยนะ ที่มีผัวแล้ว กูยังไม่มีใครเลยแม่งเอ้ยถึงกระนั้นก็เถอะนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็ไม่ได้ตัวอะไรจากตู้ของเซียวหลงเลย มา รอบนี้เราก็มาดูว่าจะได้ไหม สวัสดีเอ็ดการ์ ฉันไม่มีอะไรที่จะพูดกับนาย แม้ใช่ฉันจะบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนายนี่ก็ให้ทองมาเลยเหรอ ถูกสายแล้วนะประเด็น มา ขอดูหน่อยสิเอ็ดการ์ เนโตร จ้ะ เบลเซบับโอเค ยังไม่มี ขอบคุณแล้วกันนะ เอ๊ะ
ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้
โอเค เลิศ ที่บอกว่าเลิศฉันไม่ได้หมายถึงน้องนะ ฉันหมายถึงรูปภาพที่น้องวาดอะข้างหลังเนี่ย <laughs> อ่ะ แคปหน้าจอ แม้รูปภาพข้างหลังทำไมมันรู้สึกว่ามันตราตรึงใจกว่าภาพข้างหน้าวะ เออนะ อันนี้คือ เอ็ดการ์คือให้เราใช่ไหม ก็คือจากตาที่แล้วคือฉันสูงไม่ได้สักตัวเลย รอบนี้ก็เลยให้มา2ตัวติดอยู่ใกล้กัน ได้เบลเซบัสกับน้องฟุ โอเค ก็ขอบคุณแล้วกันนะ มา เหลือแค่ตัวเดียว ก็คือไร
มาเอาอะไร
ถ้าเกิดว่าเป็นไรนี่คือ4ดาวจะออกมาบ่อยมาก4ดาวออกบ่อย ออกบ่อยเกิน งั้นก็มาดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ทั้ง2พี่น้องตัวนี้เลยไหม มา อะไรเอ็ดการ์ จับใบมา มีใบไหม ใบตรวจอะมีใบไหม
ใบไม้ที่บิดปลิวอีสัตว์
ถูกสายด้วยนะ น่ะมาดีไร แล้วก็ตัว6ดาวที่เราจะได้มันก็คือ เออ มึงฟินอะไรของมึง <laughs> ขอโทษ มาแคปหน้าจอ เบลเซบับอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้นายก็เพิ่งออกมานะ โอเค ถือว่าเอกฉันท์แล้วนะ รอบนี้เราถือว่าคุ้ม มาก ด้วย คุ้มเลยแหละอะเอาจริงๆ สุ่ม2ครั้ง แล้วก็เราก็มีสุ่มอีก2ครั้ง แล้วก็ได้2ครั้งเลย อ๋อใช่ แล้วก็เกมอ่ะมันได้อัปเดตระบบที่เราเพิ่งที่จะรู้มาว่ามันเพิ่มระบบนี้มา ซึ่งมันก็คือระบบดู รูปตัวละครนะ ไม่ใช่หมายถึงดูรูปบาปนะ หมายถึงดูรูปแบบ อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีรูปบาปก็เถอะ <laughs> ตัวอะไรเราแทบที่จะไม่ได้ปั้นเลยอะ อันไหนวะ อันนี้ปะอันนี้อ๋อใช่ใช่อันนี้ อันนี้เป็น รูปใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตรงไอ้ตรงนั้นอะที่เป็น ที่เวลาอยู่ในเกมอะอันไหนวะ ฉันก็ลืมมาสิ อันนี้ปะอันนี้ไง เอาแบบคร่าวๆนะ แบบคร่าวๆ ก็ประมาณนี้เนาะ ดูของพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูของน้องต่อดีกว่ามา ส่วนตัวน้องเนี่ยไม่ต้องถามหรอ <laughs> เล่นบ่อย เอาลงบ่อยก็งี้แหละ มา แต้มก็จะเยอะๆหน่อย อยู่ไหนวะ อ๋อ รูปใหม่สวยนะ สวยกว่า ที่เป็นแบบรูปเก่าอ่ะ งั้นโมเดลเกมมาต่อ อ่ะ เอาไม่ ฉันกดผิดขอโทษ ต้องอันนี้ ยืนกับสามี หายไปซะ <laughs> หายไปซะ ฉันละชอบเวอร์ชันนี้จริงๆ ก็ประมาณนี้นะ เอาล่ะทุกตัว งั้นคลิปนี้เราไปก่อนนะ ถือว่าคลิปนี้ฉัน ไม่นกละมั้ง อย่างน้อยก็มีไรนะ ฉันไปละ ขอบคุณทุกตัวสำหรับการติดตามและสำหรับคลิปนี้เราไปละ บ๊ายบาย <laughs> ใช่ แต่ว่านะ ถ้าเอาจริงๆแล้วที่เขาถูกไล่ออกเนี่ย นั่นก็เป็นเพราะเขาไปกินวิญญาณปลาหมึกที่ถูก summon ออกมานะ อ๋อ ไม่ ไปกิน octopus ไปกิน pussy มันแย่มากเลยนะ <laughs>